เพื่อนๆเย็นแล้วจะเลิกงานแล้วพอดีเนี่ยฝนรินรินตกรินรินเต็มเลย เม็ดฝนเต็มเลยดูดิ ตกอีกตามเคยเพื่อนๆ แต่ว่าเดี๋ยวจะพาไปเก็บหอยนาดีกว่าฝนตกอย่างนี้หอยออกไปเก็บหอย ตรงนี้เปิดน้ำเอาไว้น้ำไหลหอยก็จะชอบเล่นน้ำไหลเพื่อนๆเดี๋ยวเอาหอยไป ต้มกินกับส้มตำ อุ้ยมีจริงๆด้วย ไหนอ่ะ นี่เห็นไหมอ่ะเขาจะมาตามน้ำไหลอย่างนี้แหละ นี่ หอยขม นี่หอยนาก็มี นาเราหอยเยอะนะคะเพราะว่าน้ำออกมาจากสระแล้วก็เอาหอยมาด้วยเพราะว่าหอยเขาชอบถ้าน้ำไหลนี่จะมากับน้ำเลย ไงหมดแล้วยังไง หาก่อนนะ ฝนก็รินเนาะเพื่อนๆเนาะ สมัยเด็กๆเนาะเพื่อนๆเวลาฝนตกเนี่ยพอฝนหยุดตกอ่ะ แม่เขาจะให้ไปหา หอยนาเนาะ สมัยก่อนหอยนาเยอะ อันนี้ไม่ค่อยมีหอยนาแต่จะมีหอยขมนะเพื่อนๆนะ จะมีหอยนาด้วยหรือเปล่า นี่มีหอยนาด้วย นี่หอยนา หอยนาก็มี หากับข้าวตอนเย็นเนาะ นี่หอยนา ต้มกินกับส้ม หอยนาตัวเล็ก ฝนก็รินริน อุ้ย นี่ เมื่อคืนฝนตกแรงด้วยแหละเพื่อนๆหอยออกจากสระแน่ๆเลยอ่ะ ดูดิ ตั้งเยอะ ออกจากสระ หมดแล้วตี ในสระก็ได้ ถ้าน้ำไหลอย่างนี้แหละหอยจะออก ฝนก็ริน หนาวซะแล้วแหละ นี่ ได้เยอะเลยนะ เกือบจะพอมือหนึ่งแล้ว แม่ นี่หอยนาก็มีเพื่อนๆ นี่ก็หอยนา มากับน้ำไหล ว่าแล้ว น้ำเยอะๆนี่ หอยปูปลาไปกับน้ำไหล เลี้ยงเอาไว้ถ้าไม่กั้นนี่เรียบร้อยนะเพื่อนๆแต่ว่าอันนี้มันไหลมาทางนาก็ไม่เป็นไรหรอกเราก็เก็บ ไปมั่งก็ลงไปทางสระใต้มั่งเนาะ ไม่เป็นไร ให้เขาอยู่ในนาเนี่ยแหละ พอแล้วมั้ง พอแล้วมั้งให้เขาเหลืออยู่มั่งเถอะ ได้เยอะแล้วอ่ะเพื่อนๆพอกินแล้วสองแม่ลูกต้มกินกับส้มตำ นี่ ดูสิเพื่อนๆได้เยอะอยู่นะ นั่น ต้มกินกับส้มตำเนาะ หอยนาก็มีตัวใหญ่นะคะนี่ โอเคเพื่อนๆ จะกลับบ้านแล้ว เย็นแล้วฝนก็ตกรินด้วย พามาหาหอยค่ะคลิปหน้าเจอกันนะคะชอบกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยบ๊ายบาย